สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม 2564 กองทัพเรือครับยอมรับ ว่าจะเสนอจัดซื้อเรือดำน้ำ2 ลำ ในงบปีงบประมาณ 2565 22,500 ล้านบาท อ้าง ต้องเสนอไปตามหน้าที่ นี่เป็นการพูดของพลเรือเอกเชษฐาใจเปี่ยม โฆษกกองทัพเรือ กองทัพเรือทำตามหน้าที่ที่เราเสนอทุกปี เป็นขั้นเป็นตอนตามปกติ เช่นเดียวกับกระทรวงทบวงกรมในการดำรงภารกิจของตัวเอง ส่วนจะผ่านหรือไม่ผ่านนั้น ก็ไม่เป็นไร ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมาธิการ วิสามัญและรัฐสภาไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้น เสนอไปตามหน้าที่ครับ เรื่องซื้อเรือดำน้ำเนี่ย เด็กประถม ที่เรียนออนไลน์เนี่ย หรือไม่ต้องเรียนมหาวิทยาลัยอะไรหรอกครับ รู้ว่าความสำคัญก่อนหลังเนี่ยเด็กตอบได้ สถานการณ์โควิด รุนแรงแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ป่วยกันเป็นหมื่นตายกันเป็นร้อยต่อวันปัจจุบันเนี่ย ยังมีหน้าจะมาซื้อเรือดำน้ำ เด็กเขาคัดค้านครับผมคัดค้านฝ่ายค้านคัดค้านแม้กระทั่งพรรคร่วมรัฐบาลพรรคใหญ่ คุณธรรมนัสนะครับแป้งของเราเนี่ยรัฐมนตรีแป้งของเราก็ออกมาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐก็จะคัดค้านการซื้อเรือดำน้ำ ท่านผู้ชมครับ ไม่รู้อะไรสมควรไม่รู้อะไรก่อนอะไรหลัง เพียงแต่ว่าเสนอไปตามหน้าที่ ผมจึงขอเรียกร้องให้คณะกรรมาธิการวิสามัญชุดปัจจุบันครับแขวนงบ 22,500 ล้าน ที่จะซื้อเรือดำน้ำ2 ลำจากจีนในปีนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับหนังสือพิมพ์ สื่อมวลชนบางฉบับบอกว่าถ้าไม่ซื้อเรือดำน้ำ2 ลำเราจะซื้ออะไรได้บ้าง อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ซื้อเรือดำน้ำ2 ลำเราจะซื้ออะไรได้บ้าง เราสามารถซื้อวัคซีนแอสตราเซเนกาฉีดได้123 ล้านโดสฉีดได้61 ล้านคน เฉลี่ยวัคซีนเข็มละ182 บาทหรือ ซื้อชุด PPE ได้150 ล้านชุดชุดละ150 บาท ตรวจโควิด Rapid Antigen Test ได้ 64 ล้านคน เฉลี่ยชุดละ 350 บาท หรือ ซื้อเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว 22.5 ล้านเครื่อง เฉลี่ยเครื่องละ 1,000 บาท จะเอากันยังไงครับ ผมนี่ขอคัดค้านจริงๆ ขอเรียกร้องคณะกรรมาธิการวิสามัญได้โปรดแขวนและเอางบนี้มาใช้ในการต่อสู้กับโควิด -19 เรียกร้องให้สภาผู้แทนราษฎรในวาระ2วาระ3ครับ โปรดยกมือ ค้านนะครับค้านซื้อเรือดำน้ำของกองทัพเรือ นี่แหละครับ เขาบอกว่า ผู้นำโดยเฉพาะประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำเหล่าทัพคิดได้เฉพาะซื้อเรือดำน้ำไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไม่รู้อะไรสมควรไม่สมควรครับคัดค้านซื้อเรือดำน้ำ อะไรคือศัตรูคุกคามในยามนี้ โรคระบาดหรือชาติใดมาย่ำยี ต้องทำก่อนอย่างไรดีจึงปลอดภัย อ่าวไทยมันตื้นเขินดำไม่มิด ใครจะมาประชิดคิดสงสัย โควิด -19 รุกรานไทยต้องร่วมใจต้านโควิดก่อนเพื่อนเอ่ย คัดค้านซื้อเรือดำน้ำ อะไรคือศัตรู คุกคามในยามนี้ โรคระบาดหรือชาติใดมาย่ำยีต้องทำก่อนอย่างไรดีจึงปลอดภัย อ่าวไทยมันตื้นเขินดำไม่มิดใครจะมาประชิดคิดสงสัยโควิด -19 รุกรานไทยต้องร่วมใจต้านโควิดก่อนเพื่อนเอ่ย นะครับเงิน 22,500 ล้าน มากโขทีเดียวครับเดี๋ยวนี้ การต่อสู้กับโควิด -19 เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องสามัคคีกันทหารเรือต้องตัดใจครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องตัดใจ ขอซื้อใจประยุทธ์อีกครั้งนี้สิครับว่า ระหว่างโควิด -19 กับเรือดำน้ำคุณจะ เลือกใช้งบประมาณไปในทางใดครับถ้าเป็นผมผมตัดเอา 22,500 ล้านบาทมาเป็นงบสนับสนุนในการต่อสู้ต้านโควิด -19 ซึ่งพรากชีวิตพรากความสุขของพี่น้องประชาชนในปัจจุบัน ตัด งบประมาณเรือดำน้ำนะครับสมาชิกสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลร่วมมือกันครับพรรคเพื่อไทยร่วมมือกันพรรคก้าวไกลร่วมมือกันพรรคพลังประชารัฐที่บอกออกมาแถลงข่าวนี่ขอให้มันจริงนะ ขอให้มาจริงนะ ธรรมนัสนะ ทำมาเล่นไปนะ ถ้าคุณพูดแล้วไม่ทำเนี่ยเขาจะให้อะไรคุณคุณก็รู้อยู่แล้วครับ ขอให้ทุกคนร่วมใจกันนะครับต้าน เรือดำน้ำแขวนไว้เอางบมาช่วยเรื่องต่อสู้กับโควิด -19 ครับสวัสดีครับ